สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับโรคพิษสุนัขบ้ากันเถอะ ความรู้เรื่องโรคติดต่อที่สำคัญ โรคพิษสุนัขบ้า โรคติดต่อจากสัตว์สู่คนที่ร้ายแรง ข่วน กัด เลียบาดแผล กินเนื้อสัตว์
อาการที่สำคัญของผู้ป่วยโรคพิษสุนัขบ้า น้องๆ ทราบกันไหมคะว่ามีอะไรบ้าง อาการเริ่มแรกมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง 1. มีไข้ 2. ปวดกล้ามเนื้อ 3. หงุดหงิดกระสับกระส่าย 4. ไม่ชอบแสง น้ำลายไหล กลัวน้ำ 5. กล้ามเนื้อเกร็ง 6. เพ้อคลั่งและชักนั่นเอง และอาการเหล่านี้เป็นอาการที่บ่งบอกว่าเรากำลังเริ่มเข้าสู่โรคพิษสุนัขบ้านั่นเองค่ะ
การป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า 5 ย อย่าแหย่ให้สุนัขโมโห อย่าเหยียบหาง หัว ตัว ขา หรือทำให้สุนัขตกใจ อย่าแยกสุนัขที่กำลังกัดกันด้วยมือเปล่า อย่าหยิบจานข้าวของสุนัขขณะกำลังกิน อย่ายุ่งกับสุนัขที่ไม่รู้จักหรือที่ไม่มีเจ้าของ
เมื่อถูกสุนัขหรือแมวกัดหรือข่วน ไม่ว่าสุนัขที่กัดเรานั้นจะเป็นสุนัขที่เราเลี้ยงเอง ของคนอื่น หรือไม่มีเจ้าของ สุนัขจรจัดก็ตาม ให้จำหลักการให้ขึ้นใจเลยว่า ล้างแผล ใส่ยา ขังหมา หาหมอ โดยรีบล้างแผลด้วยน้ำสะอาดและสบู่ เพื่อขจัดน้ำลายที่อาจมีเชื้อปะปน จากนั้นใส่ยาฆ่าเชื้อ
เป็นไงบ้างครับน้อง ได้รู้จักข้อระวังอะไรบ้าง และควรปฏิบัติอย่างไร
น้องๆ อย่าลืมพาสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงทุกชนิดไปฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันพิษสุนัขบ้าด้วยนะครับ